หนึ่งอีกครั้งหนึ่งกนมเทียไกเกีย อีกครั้งหนึ่งก็จะขึ้นวันที่ 16 มิถุนายนของ ธนาคารกรุงไทย
ค่ะ ต้องการขายที่ดินเนี่ยยังขายไม่ได้
คือตอนตะกะว่าจะใช้หนี้ด้วยการว่าเราซื้อที่ดินตรงนี้ไว้แต่ไม่มีโฉนดนะเป็นภาษีบำรุงท้องที่ธรรมดาครับที่พิษณุโลกที่บ้านเกิด แล้วก็กะว่า
ถูกเนี่ยหลวงพ่อคูณบอกไว้
<laughs> พอดีพ่วงกับเพื่อนอยู่เพื่อนก็ไม่ยอมลดราคาเราก็ต้อง
ถ้างั้นก็ขายไม่ได้
ตามเขา
อยากขายของได้ก็ให้ขายถูกๆแล้วให้ทำบุญให้ทาน
ครับ ครับ
นะจ๊ะไม่ค่อยทำบุญให้ทานด้วย
ก็ทำสังฆทานนะ
โอ้ยกี่วันกี่เดือนกี่ปีไปทำทีละจ๊ะ
ก็
ฮะ
2-3 เดือนครั้ง
ที่บุญ 2-3 เดือนไปทำทีให้ทำทุกวันต่อไปเนี้ยใส่บาตรทุกวันวันละ1 บาทนะคะเดือดร้อนไหม
ทำ ใส่บาตร ถึงว่าเอาไม่เดือดร้อนหมายเอาเงินหยอดเก็บกระปุกไว้ก่อน
เอาเงินไหนบอกว่าดูรายการมาไงในรายการนะบอกไว้หมดอ่ะ
ดูครับ ครับ
ไปดูเอาเอง
ครับ
นะจ๊ะวันนี้ใช้แรงหรือยัง
ใช่แล้วครับ
มากไหม
มากครับเพราะต้องมีขนดินเหลาไม้ไผ่
ที่จริงต้องไปเอารากไม้ขึ้นให้ได้คุณจะได้ฝ่าฟันอุปสรรคได้
อ๋อขนไม้ด้วยครับ
ไม่ใช่รากไม้ที่เขาขุดตอไม้อ่ะ
อ๋อต้องลากไม้ใช่ไหมครับ อ๋อ
ทุกข์ทั้งหลายแหล่ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปเป็นสำคัญ ความหิวเกิดขึ้นก็เพราะรูป
เป็นอะไรมาจ๊ะ
ที่วิสรุตจิมบิดครับ ที่บอกว่ามี อาการไข้เจ็บคอมาเป็นปี
ค่ะค่ะ
แต่ว่าตอนมาที่นี่ไม่ได้มีอาการก่อนหน้านี้ได้ทานยาหายไปแล้วแล้วก็มีอาการ
ค่ะ
ปัสสาวะขัดที่ว่า
ค่ะค่ะ
คือไม่ถึงกับขัดอ่ะฉี่ไม่ค่อยพุ่งอ่ะ
ฉี
มันไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เมื่อกี้
่ไม่ราบรื่นจ้ะ
ไปเข้าห้องน้ำแล้ว
จ้ะ
คล่องแล้วฮะ
ฉี่คล่องแล้ว
เพราะก่อนเมื่อกี้ไปเข้าต่อแถวก็เลยไปเข้าห้องน้ำก่อนปวดฉี่ไปดิ
ต้องไปพิสูจน์นะคะหายแล้ว
แต่ทีนี้ที่ไม่ได้เขียนนะคือมีปวดเจ็บก้นกบนิดหน่อยเพราะขับรถ
ค่ะเดี๋ยวแถมให้นิดนึงแต่อันเนี้ยพระพุทธองค์ประสงค์ที่จะแสดงฤทธิ์เพื่อเป็นการเตือนผู้ชายที่เจ้าชู้
นาน ครับ ครับ ครับ
หนูทำกรรมเจ้าชู้มาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ทำผู้หญิงมากี่คนจ๊ะ
ประมาณ 4-5 คนครับ
ประมาณ 4-5 คนก็มาทำให้ปัสสาวะขัดและอาจารย์บอกหนูว่าในอนาคต
ครับ ครับ อาจจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากครับ
หนูจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก หนูอยากเป็นดูไหม
ไม่อยากเป็นครับ
ถ้าอยากเป็นดูแล้วมาหาอาจารย์ใหม่ก็ได้ห
<laughs>
รือวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วหนูเท่ากับว่าได้อุทิศบุญให้ผู้หญิงทุกคนแล้วใช่ไหมจ๊ะหนูก็เลยปัสสาวะพุ่งแล้ว
ใช่ครับ ครับ
แถมหลังให้หายลูกหาย
ครับ
ดูซิหายไหม อันนี้ก็กรรมเจ้าชู้เหมือนกันแหละ
เป็นก้นกบมันชานิดหน่อย
<laughs> จ้า
เจ็บอยู่นิดหน่อยก็คือดีขึ้นนะยังไม่ถึงกับหาย
ยังไม่ถึงกับหายเรื่องกรรมเจ้าชู้รวมตัวกับกรรมที่ ตีหลัง
อ๋อครับ
หมาหลังแมวตีงูตีตะขาบมา
ครับ ครับ
แถมให้อีกทีหนึ่ง ดูซิหายไหมจ๊ะ
หายครับ
หายแน่นะ
คือ มันไม่มีอาการปวดนะ
อ้าวไม่ปวดก็ต้องหายสิเนาะ
<laughs>
อ่ะให้พบปาฏิหาริย์นะลูกนะแล้วหมั่นมาอย่ามาแบบนี้แล้วหายหน้าไป
ครับ ก็ผมจะใส่บาตรเอาเงินใส่กระปุกวันละบาท2
จ้ะ
บาทแล้วแต่นะไม่ต่ำกว่า1 บาท
จ้ะ
แล้วเวลาเต็มปุ๊บก็เอามาทำบุญ
จ้าแล้วก็มาใช้แรงนะลูกนะ
สร้างพีระมิด ใช้แรงครับ
จ้ะ
ส่วนคาถาปโตเมตังนี่ผมท่องมา10 กว่าปีแล้วฮะ
โอ้ดีลูกดี
พอเจออ่านเจอในหนังสือก็เพราะผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสิงห์ดำเหมือนกัน
จ้ะจ้ะ แต่หนูยังไม่ได้อุทิศบุญไงหนูก็เลยยังเป็นอยู่แม้จะท่องคาถาแต่คาถานี้ทำให้หนูอะไม่ตายโหงไม่ประสบอุบัติเหตุ
ครับ ใช่ครับก็คือท่องตลอดการเดินทางขับรถเป็นเซลล์มา10
จ้า
กว่าปีคือขับออกต่างจังหวัดทุกเดือนก็ไม่เจออุบัติเหตุ
คราวนี้เลิกกะล่อนนะลูกนะ
ครับ <chuckles> ตอนนี้
ใช้ความจริง
แต่งงานแล้วไม่ได้ไปเจ้าชู้กับใครแล้ว
ไม่อาชีพอะไรก็
ครับผม
ต้องให้ทำด้วยความจริงนะลูกนะไม่พูดเพื่อที่จะขายของได้
ครับ ครับ
ไม่โกหก
ครับ
มดเท็จ
ครับ
หรือใช้เทคนิคการตลาดนะจ๊ะ
ครับ
อ่ะขอให้เจริญนะลูกนะไป
ครับ ครับ
ณภัทรทวีเกษม อายุ19 ปีอยู่สุพรรณนักศึกษาเป็นอะไรมาจ้ะยาวเลยเนี่ย
<laughs> เป็น เวลาถ่ายอะค่ะจะมีเลือดออก
จ้ะ
แล้วก็
ฤทธิ์สีดวงเหรอจ๊ะ
ไม่รู้อะ แต่ว่าเป็นมาเป็นปีเลย
ไม่ใช่ เป็นมาเป็นปีเดี๋ยวอาจารย์อ่านนี่แป๊บนะมันยาวอ่านจดหมายรักก่อน คุณแม่เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วบอกว่า มาลงแรงทำบุญที่นี่แล้วรู้สึกดี ไม่ปวดตัวเลยก็เลยชวนหนูมาให้หนูมาทำบุญด้วยกันและหนูมีอาการไม่ดีเวลาขับถ่ายชอบมีเลือดออกมาตลอด ชอบก็ไม่ต้องมาบอกอาจารย์ <laughs> ถ้าไม่ชอบค่อยมาบอก <laughs> นะจ๊ะ คุณแม่เลยบอกว่าเดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยบำบัดให้เพราะ ยังไม่ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเลยไม่รู้ว่าเป็นริดสีดวงหรือเปล่านะคะเคยฉีดยาฆ่ายุง และเวลาหาเห็บหมัดให้สุนัข ก็จะฆ่าและก็ชอบปวดเมื่อยตามตัวมาตั้งแต่เด็กๆชอบอีกแล้ว
อ่ะ ไม่ชอบก็ได้
<laughs> นะจ๊ะ ชอบเหมือนที่อาจารย์ชอบขนมจีนหนูเลยนะจ๊ะไม่ชอบก็ได้อ่ะ อาจารย์ถามเลยดีกว่าหนูเคยแหย่ก้นอะไรมาบ้างสัตว์น่ะ
ไม่เคยแย่
อ๋อนึกดูดีๆแมลงปอเคยเล่นไหม
เคยอะ
เคย เล่นเขายังไงจับเขามา
โอ้นานมากเลยจำไม่ได้รู้แต่ว่าเล่นน้ำในเขื่อนแล้วแมงปอมันเยอะก็เอามาเล่นเนี้ย
จ้ะเด็ดหางเขาป่ะ
สงสาร
ไม่ต้องสงสัยค่ะเรื่องของแน่ๆเลยค่ะ ใช่ไหมคะเด็ดหางแมงปอ
อ๋อ
แล้วเคยเอาอะไรแหย่หางเขาไหมล่ะ หางแมงปออ่ะเอาต้นหญ้าเล็กๆอะไรเงี้ย แหย่แล้วให้เขาบินน่ะ ทำเปล่า
มา น่า
มั้งไม่ได้
จำไม่ได้แล้วมันเด็ก
เดี๋ยวก่อนอาจารย์อาการเลือดออกตอนที่ถ่ายเนี่ยตอนนี้ยังออกอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ออกทุกวันเลย